นิทานเรื่อง ช้างป่าผู้ฉลาด นานมาแล้ว ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีโขลงช้างอาศัยอยู่อย่างสงบสุข พวกมันใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข กินหญ้าอ่อน ใบไม้ และผลไม้ป่าเป็นอาหาร ดื่มน้ำจากลำธารใสสะอาด และเล่นคลุกโคลนกันอย่างสนุกสนาน ในโขลงช้างนี้ มีช้างหนุ่มตัวหนึ่ง ชื่อปัญญา เป็นช้างที่ฉลาดเฉลียวกว่าช้างตัวอื่นๆ ปัญญามักจะคิดหาวิธีแก้ปัญหาต่างๆให้กับเพื่อนๆในโขลงเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการหาทางเลี่ยงภัยธรรมชาติ หรือการหาอาหารในหน้าแล้ง วันหนึ่ง ขณะที่โขลงช้างกำลังเดินทางไปยังแหล่งน้ำประจำฤดูร้อน พวกมันก็พบว่า ทางเดินถูกปิดกั้นด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ที่กลิ้งลงมาจากภูเขา ช้างทั้งหลายต่างตกใจและสับสน บางตัวส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความกังวล บางตัวพยายามดันก้อนหินด้วยงวงและเท้า แต่ก็ไม่เป็นผล ปัญญามองดูเหตุการณ์ด้วยความสงบ เขาเดินวนไปมารอบๆก้อนหิน สายตาจับจ้องไปที่ก้อนหินอย่างครุ่นคิด หูใหญ่ของเขากระพือไปมาเบาๆ ราวกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง เพื่อนๆทุกตัว ปัญญาส่งเสียงเรียก มาช่วยกันคิดหน่อยสิ เราจะผ่านก้อนหินนี้ไปได้ยังไงดี ช้างตัวอื่นๆต่างหยุดชะงัก หันมามองปัญญาด้วยความสงสัย บางตัวส่ายหัวอย่างท้อแท้ บางตัวยืนนิ่งด้วยความสับสน เราลองช่วยกันดันมันออกไปดีไหม ช้างตัวหนึ่งเสนอ ไม่ได้หรอก มันหนักเกินไป อีกตัวตอบ ปัญญายิ้มน้อยๆก่อนจะพูดว่า ถ้าเราดันไม่ไหว แล้วถ้าเราลองทำให้มันกลิ้งละ ทุกตัวเงียบกริบ มองหน้ากันไปมาด้วยความงุนงง ปัญญาอธิบายต่อ ดูสิ ก้อนหินมันกลมๆใช่ไหม ถ้าเราช่วยกันดันให้มันกลิ้ง มันก็น่าจะเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่านะ ช้างทั้งหลายเริ่มส่งเสียงฮือฮาด้วยความตื่นเต้น พวกมันเริ่มเห็นภาพตามที่ปัญญาอธิบาย แต่จะทำยังไงล่ะ ช้างตัวหนึ่งถาม ปัญญาใช้งวงชี้ไปที่ก้อนหิน เรามาแบ่งกันเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มหนึ่งช่วยกันดันจากด้านนี้ อีกกลุ่มคอยรับที่ด้านนั้น พอดันไปแล้วก็สลับกันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าก้อนหินจะกลิ้งพ้นทาง ช้างทุกตัวพยักหน้ารับ ดวงตาเป็นประกายด้วยความหวัง พวกมันเริ่มจัดแถวตามที่ปัญญาบอก พร้อมนะทุกคน ปัญญาร้องบอก หนึ่ง สอง สามดัน ช้างทั้งหลายออกแรงดันก้อนหินพร้อมกัน เสียงคลืดคราดดังขึ้นเบาๆ ก้อนหินเริ่มขยับ ดีแล้ว ปัญญาร้องให้กำลังใจ ดันต่อไป ช้างทุกตัวออกแรงสุดตัว งวงและขาหน้าดันก้อนหินอย่างแข็งแรง เหงื่อไหลโทรมกาย แต่ไม่มีตัวไหนยอมแพ้ ทีละนิด ทีละนิด ก้อนหินค่อยๆกลิ้งไปตามแรงดันของช้าง เสียงกึกกักดังขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด ก้อนหินก็กลิ้งพ้นทางเดิน ตกลงไปในหุบเขาด้านข้าง เสียงโห่ร้องยินดีดังขึ้นจากช้างทั้งโขลง พวกมันส่งเสียงร้องดังกึกก้องไปทั่วป่า บางตัวใช้งวงฉีดน้ำขึ้นฟ้าเป็นการเฉลิมฉลอง บางตัวเอางวงพันกันแสดงความยินดี ปัญญายืนมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้ม ความภาคภูมิใจฉายชัดในดวงตาของเขา หัวหน้าโขลงเดินเข้ามาหาปัญญา ใช้งวงตบบ่าเบาๆ เจ้าทำได้ดีมากปัญญา วันนี้เจ้าได้ช่วยพวกเราทั้งโขลง ด้วยความฉลาดและไหวพริบของเจ้า ปัญญาก้มหัวน้อยๆ ด้วยความนอบน้อม ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำครับ พวกเราทุกตัวต่างหากที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ถึงได้ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ หัวหน้าโขลงพยักหน้า เจ้าพูดถูก การร่วมแรงร่วมใจกันนั้นสำคัญ แต่การใช้ปัญญาคิดหาทางแก้ปัญหาก็สำคัญไม่แพ้กัน วันนี้เจ้าได้สอนบทเรียนที่มีค่าให้กับพวกเรา ปัญญายิ้มกว้าง ก่อนจะหันไปมองเพื่อนๆ ที่กำลังเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข ไปกันเถอะครับ ปัญญาพูดขึ้น พวกเราต้องไปถึงแหล่งน้ำก่อนพระอาทิตย์ตกดิน โขลงช้างเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง แต่คราวนี้ด้วยความมั่นใจและกำลังใจที่เต็มเปี่ยมพวกมันรู้ว่าไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆ หากร่วมแรงร่วมใจกันและใช้ปัญญา ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ และนั่นคือบทเรียนที่ช้างทั้งโขลงได้เรียนรู้ในวันนั้น ผู้ฉลาดใช้ปัญญาแก้ปัญหา และเมื่อรวมพลังกันไม่มีอุปสรรคใดที่จะเอาชนะไม่ได้ หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องรถบ้าน ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ